สวัสดีชาวลัคนาราศีธนู และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดวงสำหรับชาวธนูประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก่อนจะไปรับฟังขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ เพื่อที่ช่องของเราจะได้ทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับความเป็นไปของดวงดาวด้านการเงินการงานความรักและสุขภาพของท่าน เพื่อการวางแผนที่ดีและเพื่อความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของทุกๆท่านต่อไปนะครับ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม หรือผู้ที่ผูกดวงแล้วอยู่ในลัคนาราศีธนู ภาพรวมประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ถือเป็นเดือนที่มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งปีหลังที่พลังงานจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง และความก้าวหน้าในอาชีพที่จะเริ่มเห็นผลชัดเจน เดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ เป็นช่วงสำคัญที่ความพยายามและความอดทนของคุณจะเริ่มเห็นผล เป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาที่ดาวสำคัญย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคลทำให้โอกาสในการเติบโตและการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเปิดกว้างขึ้น คุณกำลังอยู่บนทางชีวิตครั้งใหญ่ที่สุด ที่นำไปสู่การเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง 1. การเงินและโชคลาภ การเงินในช่วงนี้ยังคงต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ แต่ก็มีโชคลาภเข้ามาเติมเต็ม รายรับรายจ่าย โดยรวมแล้วรายจ่ายเยอะอาจทำให้รู้สึกว่ารายรับรายจ่ายปริมๆแต่ก็ยังมีเงินเหลือ หากอยากได้รายรับที่มากขึ้นอาจจะต้องทำงานเสริมเพิ่มหรือขวนขวายหาช่องทางการเงินทุกวิถีทาง นอกจากนี้ควรอุดรอยรั่วในเรื่องที่ไม่จำเป็นทั้งการซื้อของฟุ่มเฟือย และการใช้จ่ายต่างๆ ที่ไม่จำเป็น โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภหรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้มีเงินเข้าบัญชี 2. การงานและความก้าวหน้าในอาชีพ การงานในช่วงนี้โดดเด่นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือและโอกาสในการขยับขยาย ดวงความช่วยเหลือโดดเด่น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากทุกทิศทางทั้งผู้ใหญ่ เจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ลูกค้าที่ช่วยเพิ่มยอดขายต่างๆ การขยับขยาย มีโอกาสได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าการงานที่ดีขึ้น ได้เปลี่ยนสถานที่หรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงานใหม่ๆ และมีสังคมใหม่ๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต แนวโน้มความสำเร็จ มีแนวโน้มเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน และมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามา คำแนะนำต้องใช้ความคิดรอบด้านและประสบการณ์รอบตัวซึ่งจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ อย่าจมอยู่กับสภาพเดิมๆ แต่ให้สู้บุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ 3. ความรักและความสัมพันธ์ ความรักในช่วงนี้มีความผันผวนและอาจต้องใช้ความเข้าใจกันอย่างมาก สำหรับคนโสด คุณมีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาพูดคุยพร้อมกันหลายคน ทั้งเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่าทำให้บางครั้งคุณเองก็สับสนว่าชอบคนวัยใดกันแน่ มีเกณฑ์เจอคนแนวโรแมนติก คนมีคู่ เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่คุณต้องระวังปัญหาความขัดแย้ง โดยเฉพาะเรื่องคำพูดและการสื่อสาร การพูดจาด้วยความรอบคอบถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันจะช่วยคุณเป็นอย่างมาก ความเอาอกเอาใจ คู่ครองจะเอาอกเอาใจอย่างดี แต่ตัวคุณเองอาจจะงอนเก่งไปบ้าง คำแนะนำ ดูแลซึ่งกันและกันให้มากขึ้น หากิจกรรมที่ทำร่วมกันเช่น การเดินทางหรือท่องเที่ยวด้วยกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อย่าทำตัวต่างคนต่างอยู่ เพราะจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้วังเวงและความห่างเหิน 4. สุขภาพและข้อควรระวัง เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษในช่วงนี้ เรื่องสุขภาพที่ต้องเตือนมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัว เกิดอุบัติเหตุหกล้มฟกช้ำและต้องระวังของแหลมทิ่มแทง คำแนะนำ พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมริอาการท่องเที่ยวแนวผจญภัยต่างๆ ออกไปก่อน มีเกณฑ์ป่วยเจ็บแบบเรื้อรังด้วยโรคบางอย่างที่เกิดจากพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อ ดูแลตัวเองด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายคือวิธีที่ดีที่สุดในเวลานี้ วิธีเสริมดวง ไปไหว้ขอพรวัดที่มีพระบรมสารีริกธาตุและการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เทวดาประจำตัวให้ช่วยปกป้องคุ้มครอง และอย่าลืมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร สีนำโชค สีน้ำตาลแดงเป็นสีที่จะนำโชคมาให้คุณ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวในราศีเกิดของท่าน และความเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวต่างๆ ในจักรราศี ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย และมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ